สวัสดีเช้าวันหยุดครับวันนี้พามาตรวจสอบช่วงล่างรถที่เราขายที่ร้านกันนี่คันนี้โช้คอัพเปลี่ยนมาใหม่แล้วดูรู้ไหมเอ่ยว่ามันใหม่ก็ถ้ารถที่เรารับเข้ามาเราก็ตรวจเช็คให้เพราะว่าช่วงล่างเป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับเราก็จะมาดูทั้งหมดเลยภายใต้รถเนี่ยบางทีเราไม่เห็นแต่อันนี้ทุกคันเราก็จะตรวจให้แบบนี้นะครับรถคันนี้ก็เปลี่ยนโช้คอัพมาใหม่แล้วและที่ผมพาตรวจเช็คอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพวกบูทลูกหมากลูกยางต่างๆนะครับไม่ว่าปีกนก ลูกหมากกันโค้งนะครับหรือว่าลูกหมากปลายแหลกยางหุ้มเพลาขับพวกเนี้ยเราก็จะไล่เช็คซ้ายขวาซ้ายขวาไปเรื่อยๆนะครับอ่ะแล้วก็ พอเรามาดูใต้รถเนี่ยเราก็จะเห็นมากมายเลยอันนี้แหลกแหลกพวงมาลัยเนี่ยคือเปลี่ยนมาใหม่ให้แล้วคือที่ร้านเปลี่ยนให้นะครับเพราะเดิมทีมันใช้งานมามีการเสื่อมสภาพเราตรวจพบว่าโอเคมันเสื่อมสภาพเราก็เปลี่ยนให้เลยนะครับยางหุ้มเพลาขับไม่มีปัญหาอะไรยางแท่นเกียร์อันนี้ที่ร้านก็เปลี่ยนใหม่ให้แล้ว อ่าน้ำมันเกียร์ถ่ายให้เรียบร้อยนะครับก็เอาไปก็ใช้งานได้เลยน้ำมันเครื่องก็เพิ่งถ่ายให้นี่เห็นนะยังมีน้ำมันหยดอยู่ติ้งเลยนะครับเพิ่งถ่ายหมาดๆเลยแหละอืมนะครับแล้วก็ตัวกันกระแทกใต้ท้องรถก็ปกตินะครับแล้วก็ตัวครีบรังผึ้งหม้อน้ำไม่มีน้ำยาหม้อน้ำรั่วซึมนะครับเพราะว่าถ้ามันหยดมันจะย้อยมาข้างล่างอยู่แล้วแหละเนาะ อันนี้ก็มาตรวจโครงสร้างภายใต้รถนะครับมันจะมีจุด spot จุด arc ที่เป็นการประกอบโรงงานเราก็จะดูตรงซ้ายทั้งขวานะครับว่าไม่มีร่องรอยการเสียหายนะครับแต่ชายล่างสเกิร์ตที่มันเป็นบันไดพลาสติกเนี่ยอ่ะอันนี้ฝั่งนี้ไปครูดอะไรมาไม่รู้นะครับแต่นี่มันเป็นพลาสติกอย่าไปซีเรียสมันนะครับให้มาดูที่โครงสร้างหลักที่มันเป็นเหล็กดีกว่านะครับเป็นตัวถังของรถจริงๆอย่างเงี้ยอันนี้สำคัญกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้เราก็จะตรวจดูทั้งเรื่องของช่วงล่างมันทำงานได้ดีไหมนะครับโครงสร้างด้านใต้มีการกระแทกอะไรมาแรงๆเสียศูนย์หรือเปล่าเสียทรงมีการซ่อมการตัดการต่อหรือเปล่าซึ่งรถคันนี้ก็สมบูรณ์ดีนะครับการประกอบยังเดิมโรงงานทุกอย่างท่อไอเสียไม่ผุไม่ทะลุนะครับตัวซับเสียงกันความร้อนของท่อไอเสียตรงอุโมงค์ก็ปกติดีโอเคอย่างนี้คือผ่านเนาะ